ตอนนี้เครื่องก็ landing เรียบร้อยแล้วนะครับ คนคนรีบ วันนี้คนรีบ
ก็ไม่มีใครลุกไง
เดี๋ยวลงหลังๆก็ได้เวลาเราเยอะครับ โอเค นี่ออกจากเครื่องมาแล้วนะครับ จริงๆเวลาเราเหลือเยอะเราน่าจะช่วยเขาทำความสะอาดเครื่องบินก่อนเนาะ
นะครับ
จะได้ค่าเวลาไปในตัว
ไม่ได้เอาสไลด์มา
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกกัน
ต้องมีเตือนเรื่องเป็นหวัดด้วยนะ มีเตือนเรื่องเป็นหวัดด้วยงั้นก็ใครมาก็กินยามาด้วยครับลดไข้เพราะว่าบางทีมันผ่านเครื่องสแกนอย่างเงี้ยถ้าอุณหภูมิเราสูงผิดปกติเดี๋ยวเป็นเรื่อง
เขาก็ไม่ให้ผ่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็นเรื่อง
เข้าไม่ได้
โอเค
ก็ถ้าจะให้ดีก็ฉีดยากันไว้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงดอนเมืองแล้วนะครับ
ยืนอย่างเงี้ย
จากสุวรรณภูมิ
เอ้ย ถึงกันงาน
เมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องน้ำมานะครับ ฉี่ใส่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้ว
เช็คอินละ
เช็คอินละ เราก็นั่งอย่างนี้เลยนะครับ ไฮโซมาก
แต่ว่า
ที่นั่ง
คุณลุงมา คุณลุงมาถูทุกชั่วโมงแล้วผมว่าสะอาด
ถูเมื่อกี้ สะอาดแล้วนะครับนั่งได้ นอนได้ไหมครับ
อ้าวอย่าเลย
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนซิม ซื้อซิม True Fi มาจากเมืองไทย
ร้อนไม่ร้อนเดี๋ยว
ที่โอซาก้านะครับ ล่าสุดอุณหภูมิ แปด องศานะครับ ส่วนที่นี่ไม่รู้กี่องศา เพราะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ เราอยู่ในสนามบินรอเปลี่ยนเครื่อง กี่โมงนะครับ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เที่ยงคืน ตอนนี้ประมาณบ่ายสาม
ไป
อีกหลายชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะไปเดินเล่นในสนามบินนะครับ
ไปซื้อ GoPro ไง
ซื้อ GoPro เดี๋ยวพาพี่นัทไปซื้อ GoPro นะครับฮ่องกง
มา
โอเค ข้อดีของสนามบินฮ่องกงอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมีฟรี Wi-Fi คือสามารถใช้ได้เลยนะครับ พี่นัทใช้ได้
ได้เลยครับได้แล้ว
อ๋อ ตัวไหนครับ มันมีสองตัว
ตัว ตัวแรกครับ
ตัวแรกนะครับ โอเค งั้นซิมเดี๋ยวไปใส่ที่ญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมันเปลืองวันเราครบอยู่เนาะเพราะมันแปด
มันนับวัน วันกับ Data Data เราจะหมด
ใช่แต่ว่า Data มันมีแค่สี่จิกนะครับ ซื้อมาสามร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยว Data มันจะหมด ฟรี Wi-Fi นะครับสนามบินที่ฮ่องกงจะมีสอง terminal มั้งนะครับ จะมีรถไฟเปลี่ยน
เราเข้าอะไร
terminal ด้วย เพราะว่ามัน มันไกลกัน ที่นี่เราต้องยืนชิดซ้ายชิดขวาอะไรไหมครับ เวลา ขึ้น
มันมันไม่มีบอกชัดหรอกครับแต่ส่วนมากเราก็จะอยู่ข้างๆ
อืม
แล้วก็ให้คนออกมาบอก
ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
Transfer อี หนึ่ง อี สอง
แล้วก็ว่า อี หนึ่งเนาะ
E หนึ่งเพราะในป้ายมันบอกว่าฮ่องกงแอร์ไลน์อยู่
มัน
E หนึ่ง
โอเค
คือมันเป็นการเที่ยวแบบ adventure ในเมืองนะครับ เพราะว่าเราถ้าหลงก็หลงเลย ใช่ไหมครับ
สบาย
<laughs> ถึงเราจะเตรียม
ถ้าไม่หลงมันจะมี story ได้ยังไงหรอ
ใช่แล้ว ผมไม่ได้เตรียมแผนอะไรมาเลยนะครับ
เตรียมมาถ้าหลงก็เตรียม
ครั้งนี้ ถ้าหลงก็เตรียม
ถ้าถ้าหลงในคลิปก็คือว่าเราเตรียมให้หลงให้มันสนุก
<laughs> มันอยู่ใน
อยู่ในแผน
อยู่ใน plan โอเคอ้าวเมื่อกี้ทำไมรถไฟไม่มีคนขับครับ
ไม่มีหรอไม่
ไม่มีนะเมื่อกี้ดู อาจจะมี หนอนยักษ์อาศัยอยู่ในนี้
เอ็ม ไอ บี อ่ะ
หนอนยักษ์อาจจะวิ่งไล่รถไฟ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราต้องไป transfer ตอนนี้จะไปถามว่า เราต้องไป gate ไหนนะครับ เพื่อต่อเครื่อง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าหลงที่นี่ Wi-Fi ฟรีช่วยได้นะครับ กำลังไปถามนะครับว่าเราต้องไป gate ไหนนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านจุดสแกนกระเป๋าแล้วก็สแกนตัว ที่เขาก็บอกว่าทานฟงทานฟงอะไรเราก็ฟังไม่ออกทานฟง แล้วเขาก็ทำโทรศัพท์อ๋อ phone โทรศัพท์ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีกว่านะครับ
ได้ ร้านนี้ได้มิชลินสตาร์ น่าลองน่าลองเราเดาว่าอาหารที่เนี่ยที่เขาเท่าที่เคยมาเที่ยวแล้วก็มากินค่อนข้างออกไปทางจืดมาดูกันว่าเป็นยังไง
สำหรับราคานะครับก็คูณสี่เข้าไปนะครับ อยากรู้ว่าเป็นกี่บาท แต่เท่าที่ดูนะครับ ร้านที่คนเยอะที่สุดก็คือร้านอาหารไทยอยู่ฝั่งข้างหลังตรงโน้นนะครับ คนเยอะมาก คูณสี่เข้าไปดู ก็ประมาณ สี่ร้อยอะแต่ละอย่างนะครับ ผมรู้แล้วทำไมคนเยอะนะครับ ร้านอาหารไทยดูราคาแล้วมันมันถือว่าถูกสุดนะครับ ประมาณแปดสิบ
แปดสิบอันอื่นคือเก้า
ครับอันอื่นเก้าสิบร้อยนะครับ อย่างถ้าเป็นถ้วยๆอย่างนี้ก็หกสิบก็มีห้าสิบก็มีร้อยก็มีบ้างนะครับ
ต้มยำ
แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ประมาณแปดสิบ โดยเฉลี่ย
แต่เรามาเรามาแล้วเราจะกิน อาหารไทยเหรอวะ
แต่มันถูกนะ ร้านนี้ก็มีเบียร์ไทยด้วยนะครับ เบียร์ช้าง เมื่อกี้ก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะได้บิลมา แล้วเราก็รอเลขนะครับ ถึงคิวเราเขาก็จะเรียกไปเอานะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูดีกว่านะครับ มื้อนี้ประมาณเกือบสี่ร้อยบาท ข้าวแกงเขียวหวานไก่ นี่เนาะ แต่ว่าพี่นัทก็สั่งก่อน หมดแล้วอ่ะ ผมเพิ่งได้ เดี๋ยวมันคงอร่อยอะครับ เพราะว่าเพราะว่าหิว ทีหลังสุดเลย
นะครับ
คนเฝ้าโต๊ะไปทีหลัง
ก็ที่นี่จะมีแต่ช้อนกับตะเกียบนะครับ
ครับผม
ไม่มีส้อมไปชิมดู ว่าเป็นยังไง
ดูซิว่าอร่อยไหม
โอ้โหอร่อยแน่ๆเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
อร่อย อร่อย อร่อยอร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อย
อันนี้ไม่ได้
กินแล้วก็อยากกินอีก
ไม่ละครับขี้เกียจรอ
<laughs>
แต่ข้าวให้เยอะนะครับ ก็สมควรแก่ราคา ละสิบเจ็ด เหรียญฮ่องกง
สิบเจ็ดคูณ
ห้าสิบไหม
สิบเจ็ดสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดใช่สี่สิบห้าสิบแปดบาท
ห้าสิบแปดบาทครับ
ห้าสิบแปดบาทเหรอ ถูกกว่าสุวรรณภูมิ
อ่าส่วนภูมิเท่าไหร่
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
โอเค ขอกินก่อนแล้วกันครับ
สู้ครับ อ้าว อิ่มแล้ว
อิ่มครับ เยอะครับ พูดถึงน้ำนิดนึง เมื่อกี้ ไปเห็นมัน import จากฝรั่งเศสนะครับ ตัวนี้
โอเค โฟกัสละ
โอเค น่าจะเพราะว่าฮ่องกงเป็นเกาะนะครับ น้ำจืดอาจจะหายากกับประชากรที่ค่อนข้างเยอะก็เลยนำเข้ามา แต่ราคาอยู่ที่ ห้าสิบแปด เนาะ เป็นเงินไทยประมาณ
ประมาณประมาณ
ห้าสิบแปด บาทนะครับ ก็ถูกกว่าสุวรรณภูมิ ตอนนี้ก็กำลังไปหาที่นั่งนะครับ รอขึ้นเครื่องตอนตีหนึ่ง ตอนนี้ยังประมาณทุ่มหนึ่งอยู่เลยนะครับ หลายชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราจะรอที่นี่จนถึงเที่ยงคืนนะครับ ตรงนี้ก็มีปลั๊กให้ชาร์จนะครับ อยู่นี่ ไปถึงโอซาก้าก็จะประมาณหกโมงเช้านะครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับ พอดีเปิดมาเจอคลิปใหม่มาแล้วนะครับ Motorbike on Tour อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ มาเจอร้านอาหารรู้สึกว่ามันมันถูกกว่าที่เรากินเมื่อตอนเย็นนะครับ ราคามันอยู่ที่มีตั้งแต่สามสิบสี่นะครับ ยี่สิบสองก็มีนะครับ ราคาถูกมากครับ
แดกอีกแล้ว
ที่จริงยิ่งยิ่งใกล้มันน่าจะยิ่งแพงกว่านี้เนาะ
ใช่
แต่ตัวนี้กลับถูกลง
รู้อย่างนี้มากินเนี่ยใกล้เกตใช่ไหม
ตรงนี้มีเก้าอี้สำหรับนอนแบบนี้เลยนะครับ แต่มีแค่สี่ตัว
พรุ่งนี้ช่อง Motorbike on Tour คลิปออกเลย ผมพรุ่งไม่นอน
<laughs> ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ โอเคครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนเกตนะครับ ที่กำลังนอนสบายเลย เสียดาย แต่ฝั่งโน้นเงียบมากนะครับ ไม่ค่อยมีคน เราไปเกตไหนนะครับ
สองหนึ่งหกครับ
สองหนึ่งหก เมื่อกี้
ย้ายไปสอง
เมื่อกี้สองศูนย์แปด
This is final call for
<laughs>
เตือนและช้า
ตายเลย ตอนนี้ก็ถึงสนามบินนานาชาติโอซาก้าคันไซแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยนะครับ ก็โดนถามเหมือนกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องมางมหารถไฟที่เราต้องขึ้นนะครับ
จะไปลีคุณทาว ไปซื้อกาแฟป่ะ ซื้อกาแฟ
ซื้อกาแฟ โล่งมากครับรถไฟขาออกจากสนามบินนะครับ
สุดสาย
สุดสาย ตัวนี้ไม่รู้รุ่นอะไรนะครับ สีน้ำเงิน ส่วนมากก็จะเป็นรถเล็กๆนะครับ เป็นไงครับ เช้านี้หมดไปกี่รูปีครับ
เย็นครับเย็น ผมหมดไปเจ็ดร้อยกว่า
อากาศตอนนี้น่าจะต่ำกว่า สิบ องศานะครับ